ณเดชน์ คูกิมิยะขอญาญ่าอุรัสยาแต่งงานสายฟ้าแลบแห่ยินดีกันทั้งวงการ เรียกได้ว่าทำเอากรี๊ดกันทั่วบ้านทั่วเมืองหลังซุปตาดัง ณเดชน์ คูกิมิยะคุกเข่าขอแฟนสาวญาญ่า อุรัสยาแต่งงานแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังคบหาดูใจมานานกว่า สิบเอ็ด ปี โดยทางด้านณเดชน์ คูกิมิยะได้โพสต์ข้อความในอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า We decided on forever ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุดเพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงคนนี้อยู่ในชีวิต การเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นแล้ว และผมโคตรตื่นเต้นเลย You are my soul my law my tear my air and thank you for saying yes. Well actually I said A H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  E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  H H H ดอกจัน S C R E A M S S and then yes K to the moon and back baby ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า เราตัดสินใจเลือกตลอดไป ผมคือผู้ชายที่มีความสุขที่สุด เพราะผมโชคดีที่สุดที่มีผู้หญิงเหล่านี้อยู่ในชีวิตนี้ทุกครั้งเริ่มโตน้ำใหม่แล้วและผมโคตรสนุกเลย คุณคือจิตวิญญาณของฉัน เสียงหัวเราะของฉัน น้ำตาของฉัน อากาศของฉัน และขอบคุณที่พูดว่า ใช่ อันที่จริงฉันพูดว่า A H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  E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  H H H ดอกจัน S C R E A M S S แล้วก็ใช่ อีอี ไปดวงจันทร์ลับหลังนะที่รัก